กระผมอดิศรเพียงเกษครับ การออกชื่อขานชื่อเรียกชื่อ นายกรัฐมนตรีประเทศสหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษคนใหม่ ซึ่งมีเชื้อสายอินเดีย ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในนามหัวหน้าพรรค อนุรักษ์นิยมคอนเซอร์เวทีฟ ภาษาอังกฤษเขียน ชื่อของนายกคนใหม่ว่าตัว RICHI นี่ชื่อ ส่วนสกุลสะกดด้วยตัว S ตัว U ตัว N ตัว A ตัว K เขียนไว้อย่างนี้ครับแต่คนไทย จะออกเสียงอย่างไร กระทรวงต่างประเทศก็ไปปรึกษา หาความรู้กับราชบัณฑิตยสถาน ครับคุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าราชบัณฑิตยสถาน ให้อ่านว่า Rishi Sunak Rishi Sunak ครับ ซอโซ่สระอูสระแอ นอหนูไม้ไต่คู่คอควายอ่านว่าซูแน็ก อย่าอ่านว่าสุนัขนะครับ เพราะว่าสุนัขในความหมายของบ้านเราประเทศไทยนะไม่ต้องไปปรึกษาใครก็คือหมานั่นแหละครับ จึงเรียกชื่อคุณ Rishi Sunak นะครับนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษคนใหม่ ไม่เหมือนหมาบ้านเราไม่เหมือนหมาสุนัขบ้านเราละครับ ถ้าเกิดเป็นหมาหรือสุนัขแถววัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ปศุสัตว์จังหวัดครับคุณธนยศนงบางปศุสัตว์จังหวัดสิงห์บุรีบอกว่าได้ฉีดยาสลบให้แก่สุนัขหรือหมา12ตัวที่อยู่แถวแถววัดพิกุลทอง เป็นการวางฉีดยาสลบวางยาสลบให้กินข้าวและวางยาสลบเพื่อไม่ให้ สุนัขหรือหมาทั้ง12ตัวนั้นมาก่อกวนและเป็นการเซฟสุนัข12ตัวด้วยไม่ให้คนทำร้ายเพราะสุนัขหนีน้ำมามันเครียดว่าอย่างนั้นครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับคนละเรื่องเดียวกัน ส่วนซูแน็กนะครับ Rishi Sunak เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษ เชื้อสายอินเดียครบรอบ75ปีที่อินเดีย ไม่ได้เป็นประเทศอาณานิคมนะครับ อังกฤษปกครอง อินเดียโอ้โหอยู่เป็นร้อยร้อยปี75ปีมาแล้วครับ ปลดปล่อยไม่เป็นประเทศอาณานิคม75ปีได้ Rishi Sunak นะครับแต่สิงห์บุรีหมาสิงห์บุรีสลบสลายเพราะต้อนรับเพราะไม่ต้องให้เป็น บาดหูบาดตาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนละเรื่องเดียวกันเอามาเล่าให้ฟังครับ ต้องเรียกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับประเทศอังกฤษว่า Rishi Sunak นะครับไม่ใช่เรียกสุนัขเหมือนที่จังหวัดสิงห์บุรีถูกยาสลบไปครับ